สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ford พิพัฒน์นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มากับรถแต่งหล่อเหมือนเดิมนะครับ คันที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ คันนี้คือ Ford Next Gen Ranger รุ่น Stormtrak นะครับ ขับ สี่ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีดำคันนี้แต่งได้เท่มากๆนะครับ ลงตัวมากด้วยสีดำตัดด้วยสีม่วงนะครับ ขอเรียกคันนี้ว่าน้องมันม่วงแล้วกันนะครับ มาดูนะครับ ก่อนจะไปชมชุดแต่งนะครับ มาดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับ ห้องเครื่องก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ ที่หายไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของตัวสายพานนะครับ เพราะว่า Ford Next Gen Ranger นะครับ ใช้ตัวพัดลมไฟฟ้านะครับนี่นะครับ พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของ เอ จี เอ็ม ก็คือแบตเตอรี่เจลนั่นเองนะครับ เขาจะมีโครงกิจทางด้านในนะครับ เวลารถเอียงหรือว่าพี่ๆไปใช้ในงานออฟโรดเนี่ย มันจะ ไม่ทำให้ของเหลวภายในตัวแบตเตอรี่เนี่ยหกมาโดนชิ้นส่วนต่างๆ ภายใน ตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อแอร์นะครับ จะสังเกตได้ว่ารถ Ford เนี่ยนะครับทำไมทุกวันนี้รถ Ford เนี่ยมันเย็นเย็นเจี๊ยบมากๆนะครับ เวลาขับรถไปเนี่ยอาจจะ พี่ๆอาจจะต้องพกผ้าห่มไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาแยกออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นนะครับ มันจะอยู่ชิดกันกับตัวเครื่องเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Ford นะครับ Next Gen Ranger เขาจะแยกย้ายออกมาให้มันไกลจากตัวเครื่อง แล้วก็ความร้อนมันก็จะไม่โดนนะครับทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยมันทำความเย็นได้ดีนะครับ คันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เป็นเทอร์โบสองลูกนะครับ ลูกเล็กนะครับทำงานที่รอบต่ำและลูกใหญ่มันก็จะทำงานที่รอบสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Electronic Brake Booster นะครับนี่นะครับทำงานก็สัมพันธ์กันกับตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยนะครับ เราใช้การทำงานของระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะทำให้เบรก smooth นะครับ เบรกนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องเครื่องคร่าวๆนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันด้วยเรื่องชุดแต่งกันต่อนะครับ นี่นะครับ บนฝากระโปรงนะครับ คันนี้ใส่ สกู๊ปทรงฟิตนะครับ สีดำเงานะครับ ตัดกันกับสีดำด้านนะครับ โลโก้รูปม้าตัวนี้เลือกเฉดสีได้นะครับ สีดำสีแดงสีม่วงแบบนี้นะครับ แบบอ่าคันนี้นะครับ เลือกได้หมดนะครับว่าอยากได้สีไหนนะครับ ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger ตรงนี้มีมาให้นะครับนี่นะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนของเดิมออกนะครับ ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะครับ ตัวหนังสือ FORD ทรงสามมิติแบบนี้นะครับ ตัดขอบด้วยสีม่วงนะครับ พื้นจะเป็นสีดำนะครับนี่นะครับ ตรงขอบตรงนี้ก็ยังสามารถเลือกเฉดสีได้นะครับ แล้วแต่ ความชอบของลูกค้าแต่ละคนเลยอย่างคันนี้นะครับทำเป็นสีดำตัดม่วงนะครับ เท่ๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ mini light ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นไฟ สาม จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่นะก็จะมีขนาดที่กว้างกว่าตัวก่อนนะครับมีขนาดกว้างกว่ารุ่นก่อนนะครับอ่ะไฟ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกับตัวรุ่น Stormtrak เลยนะครับสำหรับไฟด้านข้างก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับ เวลาที่สตาร์ทรถเนี่ยนะครับเขาจะกลิ้งนะครับหาองศาที่มันพอเหมาะกับตัวรถและพื้นถนนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ เนี่ยนะครับลูกแก้วตัวนี้เขาจะเคลื่อนได้นะครับเขาจะกลิ้งได้กลิ้งหาองศาที่มันพอเหมาะกันกับ พื้นถนนกับตัวรถก่อนนะครับดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่รถวิ่งไปเนี่ยนะครับมีรถสวนเข้ามานะครับมีแสงสว่างไปส่องบน ไปกระทบบนเรดาร์ด้านบนนะครับบนกล้องด้านบนนะครับมันก็จะตบให้เป็นไฟต่ำอัตโนมัตินะครับถ้าไม่มีแสงล่ะนะครับไม่มีแสงมากระทบภายในเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดให้เป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับนี่ก็คือไฟอัจฉริยะนะครับไฟ Matrix แอล อี ดี หรือ Performance แอล อี ดี นะครับอ่ะมีไฟ Daytime Running Light วิ่งเป็นรูปตัว C ตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับมีไฟจิ๋วตรงนี้นะครับนี่นะครับ เวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยของเราเนี่ยนะครับหักทางด้านซ้ายหลอดไฟตรงนี้มันก็จะติดนะครับหักทางด้านขวานะครับหลอดไฟ mini light ตรงนี้มันก็จะติดนะครับแล้วแต่มุมหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับอ่ะเมื่อพวงมาลัยมาอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะดับให้อัตโนมัตินะครับเขียนขอบตาให้นะครับถ้าเป็นคนก็เขียนขอบตานะนะครับตอนนี้ใส่ตัวครอบสีดำด้านให้แบบนี้ตรงนี้มีคำว่า Ranger ให้นะครับนี่เท่มากๆนะครับรับกันกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กันชนหน้าของ Hamer นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Atlas นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Hamer เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้เลือกเฉดสีได้ตรงสัญลักษณ์ตรงโลโก้คำว่า Hamer เนี่ยนะครับอ่ามีอะไรอีกนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้นะครับหรือไฟหรี่ตรงนี้นะครับทำให้เป็นอ่าเป็นแถบแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้ให้นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหกจุดนะครับมีมาให้มีหกจุดนะนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีกันชนทางด้านข้างให้ด้วยนะครับนี่นะครับทางด้านล่างมีอะไรอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของห่วงลากจูงตรงนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเหมือนกันนะครับว่าอยากได้เป็นเฉดสีไหนสีดำสีแดงสีเขียวสีม่วงแบบนี้นะครับนี่นะครับให้มาสองจุดสามารถรับน้ำหนักคันนี้ได้จริงนะครับ ห่วงลากจูงเดิมที่มาพร้อมกับตัวรถยังมีให้เหมือนเดิมนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ตัวแผ่นกันกระแทกตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นสีม่วงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเรดาร์นะครับเป็นระบบ stop and go นะครับก็คือระบบวิ่งเองเบรกเองนะครับรักษาระยะห่างเองนั่นเองนะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบขนาด หก นิ้วนะครับนี่นะครับ มีทำให้บุบเข้าไปเพิ่มมิติให้กับตัวคิ้วล้อนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของ Victor นะครับนี่มีสัญลักษณ์คำว่า Victor อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ คันนี้ยกขึ้น สอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนปีกนกด้านในเป็นของค่ายออปชั่นสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นปีกนกปรับองศานะครับ เวลาที่เรายก ขึ้นนะครับ สอง นิ้วเนี่ยนะครับหนึ่งนิ้ว สอง นิ้วเนี่ยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนปีกนกนะครับ เพื่อจะให้ง่ายต่อการตั้งศูนย์และลดอาการกินหน้ายางของตัวรถนะครับ ภายในอนาคตนะครับ ใส่ปีกนกเข้าไปจบเลยนะครับอ่า โช้คด้านในของตัว Stormtrak นะครับ จะเป็นโช้ค monotube ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ด้านในของโช้คเนี่ยมันจะมี ในส่วนของน้ำมันและก็แก๊สนะครับผสมกันอยู่นะครับ เวลาที่เราวิ่งไปนะครับ ถ้าเป็นโช้คที่เป็นโช้คปกตินะครับ วิ่งไปสักร้อยกิโลเมตรนะครับ มันจะนุ่มนะครับ ถ้า เกินจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดความร้อนและจะทำให้ตัวรถกระด้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นโช้ค monotube นะครับ เราวิ่งระยะไกลเนี่ยนะครับ โช้คมันจะไม่ร้อนนะครับ มันก็จะทำให้นิ่มนวลอยู่ตลอดเวลา smooth อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกันที่แม็กนะครับ แม็กจะเป็นแม็กของ A Vampire นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายมาเวลนะครับ นี่นะครับ พื้นสีดำฉีบด้วยสีม่วงแบบนี้นะครับ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตศูนย์นะครับ มันจะพอดีกันกับตัวซุ้มล้อนะครับ นี่นะครับ ไม่ล้นนะครับ คุณตำรวจไม่เรียกแน่นอนนะครับ แล้วก็จับคู่กันกับยางของ Lenso Tire นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง อาร์ ที นะครับ ซีรีส์ยางให้มาที่ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ ดอกยางก็จะประมาณนี้นะครับ วิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนนะครับ ทั้งถนนปกติและงานออฟโรดนะครับ ใช้งานได้นะครับ นี่ไม่มีเสียงไปรบกวนภายในห้องผู้โดยสารแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตอนนี้ทำเป็นโคมสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ มีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ และก็ยังมีระบบ เตือนกันชนทางด้านข้างนะครับ เป็น blind spot นะครับ เรียกว่า blind spot นะครับ เป็นเรดาร์นะครับ ตรวจจับรถที่กำลังจะแซงขึ้นมา และมันจะ ขึ้นไฟสีส้มนะครับ เตือนว่าตอนนี้กำลังมีรถจะแซงขึ้นมานะ อย่าหักเลี้ยวเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ฟิล์มกรองแสงคิ้วกันสาดเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ คิ้วกันสาดเราเบิกศูนย์นะครับ งานแท้นะครับ ไม่มีเสียงรบกวนภายในห้องผู้โดยสารแน่นอนนะครับ ด้านบนเป็นราวหลังคาที่มาพร้อมกันกับตัว Stormtrak เลยนะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ เวลาที่เรา ไปซื้อวัสดุก่อสร้างนะครับ อย่างเช่นตัว ท่อ พี วี ซี หรือว่างานไม้งานเหล็กนะครับ เอามาวางพาดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้านบนเขาจะสามารถถอดได้นะครับ แต่ต้องถอดสองคนนะครับ วางพาดไปด้านบนได้นะครับ เนี่ยนะครับ หรือว่า พี่น้องทางภาคอีสานนะครับ ชอบไปเล่นบั้งไฟนะครับ เอาไปจุดบั้งไฟตามสนามนะครับ ก็เอาบั้งไฟมา พาดตรงนี้ได้นะครับ พร้อมลุยทุกสนามเลยนะครับนี่นะครับ ประโยชน์ของรุ่น Stormtrak มีเยอะมากนะครับ เบ้ารองมือจับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง บันไดข้าง อันนี้เป็นงานของ Hamer นะครับ รุ่น Shadow นะครับ เวลาเปิดประตูนะครับเขาจะมีไฟส่องด้านล่างให้ด้วยนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ เวลาที่เราไปจอดรถมืดๆเนี่ยเราก็สามารถใช้งานจากตัวนี้ได้นะครับนี่และก็ยังมีกระดาษทรายกันลื่นให้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Hamer รุ่น Shadow นะครับ มาทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ ของเดิมลูกค้าไม่ถูกใจนะครับ เปลี่ยนของ Hamer ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายตะข่ายแบบนี้เลยนะครับ นี่ทรงเขาเท่มากๆ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ทางด้านบนนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ส่องทางด้านท้ายให้ด้วยนะครับ เวลาที่ไปงานออฟโรดส่องสว่างมากๆนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยจะมีในรุ่น Wildtrak ขับ สี่ Stormtrak ทั้งขับ สอง และขับ สี่ และตัว Raptor นะครับ เป็นหลอด ไฟ แอล อี ดี ทั้งไฟเบรกและไฟเลี้ยวเลยนะครับ มี Blind Spot อยู่ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันมีระบบตรวจจับรถที่กำลังจะแซงทางด้านข้างนะครับอ่ะแล้วก็ใส่แผ่นครอบใส่ตัวครอบสีดำด้านให้แบบนี้นะครับ มากันที่แผ่นครอบฝาท้ายนะครับ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ FORD ตัวใหญ่เนี่ยนะครับ พื้นสีดำตัดขอบด้วยสีม่วงแบบนี้นะครับ โลโก้รูปวงรีแบบนี้นะครับ จะมีกล้อง มองรอบคันและเป็นกล้องถอยจอดมีเส้น guideline ให้อ่าทางหน้าจอนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Ranger เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้เป็นตัวนูนนะครับนี่นะครับ กันชนท้ายนะครับก็เป็นของ Hamer อีกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น Nova Series นะครับนี่เป็นบันได two step นะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ มีไฟส่องทางด้านท้ายให้นะครับโอเมก้าลากจูงให้ สอง จุดแล้วแต่ลูกค้าอยากจะได้เป็นสีไหนนะครับ บอกได้เลยนะครับ นี่ที่ผมบอกว่า เขาเจาะช่องไว้สำหรับติดลูกบอลลากจูงหรือปากนกแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นปากนกแก้วนะครับ มีลูกบอลลากจูงอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ไว้สำหรับที่ลูกค้าไปเที่ยวนะครับ ลากเรือลากเจ็ตสกีนะครับ ไปเที่ยวทะเลกันนะครับนี่แล้วก็มาดูตรงท่อตรงนี้นะครับ ท่อปลายคู่แบบนี้นะครับ เป็นของ เจ ที ซี Titanium นะครับ ติดตั้งให้เท่มากๆเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแต่งทางด้านนอก เดี๋ยวพาไปดูทางด้านในกันนิดนึงนะครับ อ่ะ เปิดเข้ามาทางด้านในเนี่ยปุ่มตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมกระจกนะครับ เลื่อนลดกระจกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างปรับให้พอดีกันกับระดับสายตานะครับส่วนปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มปลดล็อกและล็อกตัวรถและล็อกเปิดล็อกตัวฝาถังน้ำมันนะครับเวลาที่จะไปเติมน้ำมันเนี่ย ปลดล็อกจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเด็กปั๊มเขาจะไปกดแล้วก็มันฝาถังก็จะเด้งออกมาเองอัตโนมัตินะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังดำ เดินได้ด้วยสีแดงนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้นั่งกระชับแน่นอนนะครับอ่าพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างของตัวรถกับคันด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Lane Keeping นะครับนี่นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเวลาฟังเพลงจาก YouTube นะครับมีปุ่มคำสั่งเสียงให้ด้วยนะครับทางด้านขวานะครับก็จะควบคุมหน้าจอ เรือนไมล์นะครับนี่นะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และให้ขนาดมาที่ สิบ นิ้วนะครับหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ให้ขนาดที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับนี่นะครับ รองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay และระบบ Ford Pass สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับ ใต้หน้าจอจะมีแท่นชาร์จ Wireless Charger นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับสามารถถอยจอดอัตโนมัติได้นะครับถอยจอดนะครับอ่าเบรกก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแค่คลิกตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นแบบนี้นะครับดึงขึ้นเขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับและเมื่อจะปลดล็อกตัวเบรกนะครับก็แค่กดลงนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้รถแต่งเท่ๆหล่อๆแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะครับโทรเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม หก ห้า สาม นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปรีวิวไว้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ